คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมเต้ยน้ำส้มเกล็ดหิมะ
สองทีมพร้อม เริ่มศูนย์
ในฝั่งผู้บรรยายหน้าขวาทำ ก็เป็นสุชินทรัพย์สินหรือว่ากระจ้อนทองตำแหน่งซ้ายชงก็เจ้าสอนราม ตำแหน่งแบ็กก็เป็น
เต้ยน้ำส้มได้แต้ม
เสียไม้หรือว่าเสียเต้ยน้ำส้มเกล็ดหิมะนะส่งเองเล่นเองเลยนะครับ พบกับทีมเจ้าพลอยเอ ในฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายตำแหน่งหน้าขวาทำก็เป็นเจ้าพจน์เพชรบุรี
หนึ่ง ศูนย์
ตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นซุปเปอร์แม๊คโคราชตำแหน่งแบ็คเป็นพี่ดาวเอาละฮะ มาชมกันยาวๆใครจะได้เข้ารอบแปด
จะพอได้แต้ม
สวัสดีครับเชี่ยวชาญการช่างกำธรโถไทย
หนึ่ง เท่า
แต้มตัวนี้อยู่ที่หนึ่งเท่า พี่ดาวมาที่ช่องขวาเนี่ยนะครับโอ้โหเสิร์ฟเข้าช่องสวยงามฮะ
จะพอได้แต้ม หนึ่ง สอง
แต้มตัวนี้ตามอยู่หนึ่งต่อสองครับ
จะพลอยได้แต้ม
เจ้าไม้เสิร์ฟลูกนี้ออกหลังเป็นแต้มของเจ้าพลอย
สาม หนึ่ง
แต้มอยู่ที่สามต่อหนึ่ง พี่ดาวตัดหยอดลูกนี้นี่แหละครับโอ้โหลูกเก่งเลยนะฮะ
จะพลอยได้แต้ม
ตัดหยอด น้ำหนักทิศทางเป๊ะๆเลยนะครับสำหรับพี่ดาวลูกเก่งคือลูกตัดหยอดนะฮะ
หนึ่งสี่
แต้มตามอยู่หนึ่งต่อสี่ครับเต้ยน้ำส้มเกล็ดหิมะลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับเจ้าไม้
จะพลอยได้แต้ม
เป็นแต้มของเจ้าพลอยเอ
สี่ สอง
แต้มอยู่ที่สี่ต่อสองเอาละครับ
เต้ยน้ำส้มได้แต้ม
เตะทัดบล็อกออกไป
สาม สี่
มันห้าสองไม่เหรอ สวัสดีครับลุงพจน์คอมเมนต์มาว่าออฟมาหรือเปล่ามาครับมาครับตอนนี้ออฟลงอยู่ที่สนามสองถ้ามองทางด้านท้ายกล้องโน่นนะฮะ น้องเปรมเจ้าพลอยสวัสดีครับ
สอง ห้า
แต้มตัวนี้เต้ยน้ำส้มตามอยู่สองต่อห้าช่องซ้ายพี่ดาวเปิดนิ่งซุปเปอร์แม็กชงให้เจ้าพจน์เพชรบุรี กดเต็มข้อเลยฮะ ล็อกแต้มให้เจ้าพลอยขยับหนีไปอีก หนึ่งแต้มเป็นหกต่อสองนะครับตอนนี้เริ่มห่างแล้วฮะ
หก
สวัสดีครับ
สอง
พี่ชลอ น่วมเพ็ง น้องทูลสวัสดีครับตัดหยอดคราวนี้ น้ำหนักเบาไปนิดนึงครับไม่ข้ามเป็นแต้มของเต้ยน้ำส้มเกล็ดหิมะ
เตยน้ำส้มได้แต้ม
พี่เล็กทุ่งเสลี่ยมสวัสดีครับ
สาม หก
ช่องซ้ายซุปเปอร์แม็กจับนิ่งชงนิ่งครับ โอ้โหลูกนี้
จับพอได้แต้ม
เตะฝังเลยนะฮะเจ้าพจน์เพชรบุรี
เจ็ด สาม
แต้มมันอยู่ที่เจ็ดต่อสาม ตัดหยอดคราวนี้เรียบร้อยครับเนี่ยนะครับต้องต้องยอมรับจริงๆนะฮะ
พอได้แต้ม
ในจังหวะลูกตัดหยอดของพี่ดาว คือแม่นนะครับแม่นน้ำหนัก ทิศทาง
สาม
สวัสดีน้องบีด้วยนะครับ
แปด
วรรณวุฒิ เขียวเอี่ยม ช่องขวาเจ้าพจน์เปิดซุปเปอร์แม็กชง ตามสเต็ปครับแบบนี้
จะพอได้แต้ม
ต้องยอมรับนะฮะวันนี้เจ้าพลอยมาดีจริงๆครับแต่ละทีมโอ้โหมานี่แน่นปึกเลยนะฮะ
เก้า สาม
แต้มอยู่ที่เก้าต่อสาม พี่ดาวเข้าช่องขวาเจ้าไม้ยังเปิดได้ชงห่างนิดนึงต้องแก้ไขถ้าแก้ไขแบบนี้ซุปเปอร์แม็กจับนิ่งสิครับแล้วช็อตช็อตแบบนี้ ยังอยู่ไหมเอายังอยู่ครับไม่ออกนะฮะต้องชงกันใหม่อีกทีนึงครับ เจ้าพจน์แตะหยอดเบาๆ เป็นแต้มให้เจ้าพลอยขยับเขยื่อนเคลื่อนหนีไปอีกแล้วฮะ <laughs> สวัสดีพี่หน่อยจันกันนะครับ พี่จะรอบอกว่าสวัสดีพี่เคขอบครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สามสิบ
แต้มอยู่ที่สามต่อสิบเจ้าไม้ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามเป็นแต้มของเจ้าพลอยเอ
แต่ สิบเอ็ด สาม
แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อสาม พี่ดาวจี้มาที่ช่องซ้ายแต่ว่าคราวนี้ลูกออกหลังเป็นแต้มของเต้ยน้ำส้มเกล็ดหิมะ
เฮ้ยสดแต่
ขยับมานิดนึงฮะแต่ว่าระยะห่างมันค่อนข้างห่างก็ต้องทำงานกันหนักแล้วครับ
สี่
สี่ต่อสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามโอ้โหเสียดายฮะ
พอได้ สิบสองสี่
แต้มสิบสองต่อสี่ ช่องขวาเอาแล้วครับกระจ้อนทองโอ้โหจะเล่นลูกอกแล้วมันไม่ข้าม ยังเป็นแต้มของเจ้าพลอย
จะพอได้แต้ม สี่สิบสาม จะพอได้แต้ม
เสิร์ฟออกหลังครับลูกนี้เอาละครับเจ้าพลอยขึ้นแท่นในเซตแรกแล้วฮะ เสียงชัดเจนภาพออกจะ
อีกแต้มเกม
มืดมิด นิดนิดน่าจะฟ้าครึ้มอ๋อครับครับพี่หน่อยก็ครึมครึมฮะครึมครึม
สิบสี่ สิบครับ
แต่ว่าลุ้นอยู่ว่าฝนไม่น่าตกนะฮะ
ออก
ไม่น่าตกแล้วครับ
สิบสี่สี่
สิบสี่ต่อสี่ปิดเลยหรือไม่ช่องซ้ายเจ้าสอนรามไล่ชงให้กระจ้อนทอง ยังอยู่ครับยังปิดไม่ได้
เดินน้ำส้มได้แต้ม ห้า สิบสี่
แต้มขยับมาที่ห้าต่อสิบสี่เอาแล้วครับเสิร์ฟไม่ข้ามแบบนี้ก็
จะพอเอได้แต้ม
เซตแรกเป็นของเจ้าพลอยเอทีมพิยะเป็นไงครับชนะไหม
ห้าต่อห้า สองที่พร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์
ยะยะ ได้ปะ พิยะ ทีมพิยะพลาดท่าครับพลาดท่าไปเมื่อสักครู่นะฮะในสนามสอง
เดินน้ำส้มได้แต้ม
จากกายบอกว่า เอฟ ซี พี่ไม้โอเคครับอาจารย์สุทัศน์สวัสดีครับอาจารย์
ศูนย์ หนึ่ง
เกมในเซตที่สอง เริ่มแล้วนะฮะ
จะพอได้แต้ม
คุณสันนะครับวสันเนาะ แข่งกันที่ไหนครับสนามอยู่ที่วัดโสภาราม ตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับ
หนึ่ง เท่า
แต้มตัวนี้อยู่ที่หนึ่งเท่าสวัสดีครับเจเอล เจ้าไม้เสิร์ฟมาพี่ดาวยังเปิดได้ซุปเปอร์แม็กไล่ชงให้จบพจน์เพชรบุรีเตะทัดบล็อกออกไปครับ
เสีย ลูกติดแอร์ ได้แต้ม
คุณเกรียงศักดิ์ใช่ไหมฮะสวัสดีครับ
สองหนึ่ง
แต้มขึ้นนำที่สองต่อหนึ่งเจ้าพลอยช่องขวา โอ้โหจังหวะนี้ลูกไม่ข้ามเป็นแต้มของเจ้าพลอย
จะพอได้แต้ม
น้องมอสกิตติพันธ์ครับสวัสดีครับ
หนึ่งสาม
แต้มตอนนี้ตามอยู่หนึ่งต่อสามครับเต้ยน้ำส้มเกล็ดหิมะโอ้โหพี่ดาวเปิดซ้ายนิ่งแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับเจ้าพจน์เพชรบุรีเตะล็อกแต้มให้เจ้าพลอย
จะพอได้แต้ม
ขึ้นนำไปแล้วฮะสี่ต่อหนึ่งค่อนข้างห่าง เอ่อพี่หน่อยคอมเมนต์มาว่าน่าจะผ่านอยู่อืมผมก็ว่าน่านะฮะน่าจะผ่านนะครับ
สี่
ก็ต้องลุ้นกันต่อฮะพี่หน่อย เกมมันอยู่ยาวเนาะไม่ ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะ
เดินสุดได้
คู่แรกก็พลิกล็อกไปหนึ่งคู่แล้วครับ สำหรับสนามหนึ่งนะฮะ จานลิฟนาทีมะนาวหวานเนาะสวัสดีครับ
สอง สี่
เอาละครับแต้มขยับเขยื้อนขึ้นมาที่สองต่อสี่เจ้าไม้เสิร์ฟมาที่ช่องขวาแบบนี้ทัดเน็ตเอาแล้วครับโอ้
เป็นน้ำส้มได้แต้ม
เดินแต้มได้แล้วฮะ น้องเดียวิจักรพึ่งแตงสวัสดีครับ
สี่ สาม
แต้มอยู่ที่สี่ต่อสาม พี่ดาวจะจี้ไปที่หน้าซ้ายแต่ว่าลูกไม่ข้ามเป็นแต้มของเต้ยน้ำส้มเกล็ดหิมะ
เต้ยน้ำส้มได้แต้ม
เอ่อลุงพจน์บอกว่าออฟเล่นให้ใครออฟวันนี้มายืนคู่หน้ากับเจ้าแปะนะครับแล้วก็สักซ้ายเล่นในตำแหน่งแบ็คให้ทีมครูวีระจากจังหวัดน่านนะครับ เอาละฮะเปิดนิ่งชงนิ่งลึกนิดนึงตีหัวแก้ไขข้ามไปแบบนี้โกงหลังลงครับ คุณมารุตอินพรม
ห้า สี่
แต้มอยู่ที่ห้าต่อสี่ โอ้โหลูกนี้ครับ กะเล่นช่องซ้ายฮะแต่ว่าลูกไม่ข้าม
เต้ยน้ำส้มได้แต้ม
แต้มมาอยู่ที่ห้าเท่า
ห้าเท่า
ไม่แน่เหมือนกันนะครับไม่แน่นะฮะช่องขวาเจ้าพจน์ยังเปิดได้อยู่ซุปเปอร์แม็กชงไล่ชงไปฮะแต่หยอดเบาๆเรียบร้อยครับ
สุดพอได้
แต้มขึ้นนำที่หกต่อห้า
หก ห้า
ไม่ห่างนะครับแต้มเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้ โอ้ลูกนี้เบาไปนิดนึงครับพี่ดาวไม่ข้ามฮะเป็นแต้มของเต้ยน้ำส้มเกล็ดหิมะ
เต้ยน้ำส้มได้แต้ม
เซตนี้เอาชนะหน่อยพี่จ้อนอ้าวโอเคน้องน้อย
หก
คอมเมนต์มานะครับน้องหนุ่มสวัสดีครับ
เท่า
เฉลิมชัยหรือว่าอะไรนะฮะเนี่ยเนาะ
จะพอได้แต้ม
น้องมอสกันตพลสวัสดีครับน้องมอสโอ้โหขอบคุณมากครับ จากหนองบัวเลยเนาะ
เจ็ด หก
แต้มตัวนี้อยู่ที่เจ็ดต่อหก เอาละครับเปิดนิ่งครับสอนรามชงให้กระจ้อนทอง
เอียลูกสุดแขน
เอาละครับกรรมการบอกว่าโดนแขนเป็นแต้มของเต้ย
เต้ยน้ำส้มได้แต้ม
อ้น พี่อ้นสุภาพรักวงฤทธิ์
เจ็ด เท่า
อ๋ออ๋อนั่นเหรอพี่พศ แกบ้านเกิดแกอยู่พรหมพิรามแต่แกไปทำงานอยู่อยุธยาเขาเลยเรียกคนอยุธยา
เจ้าพลอยได้
บ้านแกอยู่ไอ้เนี่ยกับพวงอ่ะ
แปด เจ็ด
คุณร่มเกล้าสวัสดีครับตอนนี้แต้มเจ้าพลอยขึ้นนำที่แปดต่อเจ็ดหน้าขวากระจ้อนทองเปิดไม่หลุดเล่นจังหวะสองอ้าวโดนเกี่ยวด้วยไอเนียงแล้วชงไปแบบนี้พดเพชรบุรีโอ้โหเตะว่าดีฮะแต่คราวนี้
เต้ยน้ำส้มได้แต้ม
เจอบล็อกกระจ้อนทอง
แปด เท่า
แต้มอยู่ที่แปดเท่าพี่ดาวเปิดซุปเปอร์แม็กไล่ชง โอ้โหเอาละครับ
เต้ยน้ำส้มได้แต้ม
ติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งแล้วฮะเอาละครับ นัดกันแม่นจริงๆฮะตำแหน่งเตะกับตำแหน่งบล็อก อืมน้องมอสกันตพลบอกว่าสวัสดีครับอืมเดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะต้องสั่ง
แปด
น้ำผึ้งบ้างแล้วฮะน้ำผึ้งน้ำมิมเนาะ
เก้า
<laughs> ตัดหยอดลูกนี้ยังงัดขึ้นมาได้แต่ว่าจังหวะสองเจ้าสอนรามครับ
เจ้าพลอยได้แต้ม
เกี่ยวขึ้นมาแล้วมันออกข้ามออกข้างนะฮะเป็นแต้มของเจ้าพลอย บล็อกทำงานแล้ว อือหือคุณสุคนกันทวงศ์ครับสวัสดีครับ
เก้าเท่า
แต้มอยู่ที่เก้าเท่าเนี่ยนะฮะเกมในรอบนี้แมตช์นี้ เบียดเสียดคู่ขี้สูสีหนีแพ้ พดเพชรบุรีโอ้โหลูกนี้เตะคอมบล็อกออกช่องซ้าย
พลอยได้แต้ม สิบเก้า
แต้มอยู่ที่สิบต่อเก้า โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีครับ
เจ้าพลอยได้แต้ม
พี่ดาว
เก้า สิบเอ็ด
แต้มอยู่ที่เก้าต่อสิบเอ็ด เคาะมาเบาๆแบบนี้ก็เปิดนิ่งชงนิ่ง เนี่ยนะฮะโอ้โหเตะทันบล็อกออกไปครับ
เจ้าพลอยได้แต้ม
สวัสดีเสียอวดครับรังสรรค์เปรมกาดจิกโกกำแพงสวัสดีครับสวัสดีครับ
สิบสองเก้า
แต้มอยู่ที่สิบสองต่อเก้าพี่ดาวพยายามจะไปหน้าซ้ายแต่ว่าลูกไม่ข้ามเอาแล้วครับเป็นแต้มของเต้ยขยับเขยื่อนเคลื่อนตามมานะฮะ
เต้ยน้ำส้มได้แต้ม
คุณจุฑารัตน์ คฤหาสน์อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับจำได้แล้วฮะจำได้แล้ว แฟนของปีชาคฤหัสถ์
สิบ สิบสอง
เจ้าหานนะครับวีรพลสวัสดีครับณรงค์กาแก้ว โอ้โหเปิดชงกันแต่ละครั้งนิ่งจริงๆฮะเจ้าพลอยวันนี้มาดีมากครับ
เจ้าพลอยได้แต้ม สิบสามสิบ
แต้มอยู่ที่สิบสามต่อสิบ ช่องขวายังเปิดได้อยู่อาแล้วครับโอกาส ล็อกได้หรือไม่
เจ้าพลอยได้แต้ม
โอ้โหติดบล็อกเจ้าพดเพชรบุรีเอาแล้วครับเซตสองเจ้าพลอยขึ้นแท่น
อีกแต้มเดียวเกม สิบ สิบสี่
ลูกนี้เสิร์ฟออก
เจ้าพลอยได้แต้มสิบห้าสิบเกมแต้ม
ผลการแข่งขันก็เป็นทีมเจ้าพลอย ก็เอาชนะทีมเต้ยน้ำส้มเกล็ดหิมะไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซตได้เข้ารอบแปดทีมเป็นทีมที่สองในสนามหนึ่งแล้วฮะ
สรุปผลการแข่งขันเจ้าพลอยเอชนะ สองต่อศูนย์เซต